สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับปีนี้มีดาวใหญ่ที่ย้ายราศีหนึ่งดวงคือดาวพฤหัส ซึ่งย้ายจากภพอริเข้าสู่ภพปัตตนิ ดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งการเงิน ย้ายราศีเข้าภพปัตตนิ อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยู ที่มีตำแหน่งดาวเป็นกิตตสัตตะเกณฑ์เล็งลัคนา ส่งผลดีด้านการเงินแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตลอดทั้งปี ก็อยู่ในทิศทางที่จะส่งผลดีแก่เจ้าชะตา สำหรับช่วงต้นปี ช่วงกลางปีและช่วงปลายปี ด้านการเงินการงานโชคลาภและด้านคู่ครองความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่งผลให้สภาวะด้านตัวตนและจิตใจ มีความสุขสดใสเบิกบานเป็นอย่างมาก สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะส่งผลดีส่งผลร้ายให้แก่เจ้าชะตาอย่างไร เชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพฤหัส โคจรสถิตภพอริ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชค ระยะต้นปีตั้งแต่เดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน ดาวพฤหัสดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพอริ เป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวอังคารเจ้าเรือนอริ ระยะต้นปีนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนหาเงินเก่ง หาเงินได้อย่างคล่องแคล่ว และมักมองหาลู่ทางการหาเงินได้เป็นอย่างดีช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และจะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด โชคลาภด้านการเงินมักจะมีอยู่อย่างเสมอๆ มิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้อง จะร่วมมือช่วยเหลือด้านการหาเงินเป็นอย่างดี และนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยม มาให้พัฒนาด้านการหาเงิน ระยะนี้ธุรกิจด้านการหมุนเงินเช่นการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินยานพาหนะ การเป็นนายทุนด้านการเงิน การออกเงินกู้หาดอกเบี้ย จะดีอย่างมากๆ อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ จากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆ และจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากมรดกพินัยกรรมทั้งนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งการเงิน มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคอยู่ร่วมเรือนลัคนา ส่งผลดีด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก สรุปด้านการเงินช่วงต้นปี ระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ระยะกลางปีช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ดาวพฤหัสดาวแห่งการเงินย้ายราศีจากราศีเมษยกเข้าสู่ราศีพฤษภ อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนพันธุเล็งลัคนา ระยะกลางปีถ้าได้ลงทุนทำมาหากินร่วมกับคู่ครองคนรักหรือเพศตรงข้าม การหารายได้ด้านการเงินจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง ระยะนี้เจ้าชะตาจะมีเครดิตด้านการเงินดีจะกู้ยืมเงินใครมาลงทุนธุรกิจใดๆก็ได้มาอย่างสบายๆไม่มีอุปสรรคและปัญหาอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านการเงินระยะนี้ก็จะกลับกลายมาเป็นมิตรทำให้ด้านธุรกิจเงินคล่องตัวและมีรายได้เงินเพิ่มขึ้นอีกเป็นอย่างมาก อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่ได้มาอย่างไม่คาดคิดว่าจะได้มาก่อนเช่นนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงินและจะมีรายได้ด้านการเงินแบบฟลุกๆที่มาจากช่องทางการหาเงินใหม่ๆรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการงานระยะนี้จะมีเข้ามาอยู่อย่างตลอด ระยะวันที่สิบห้ามิถุนายนไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม จะมีโชคด้านการเงินที่มาในรูปแบบของด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ ระยะนี้จะมีกระแสเงินเข้าออกเป็นจำนวนมากควรระมัดระวังและควบคุมด้านการเงินให้ดีการลงทุนเสี่ยงโชคด้านการเงินควรพิจารณาอย่างรอบคอบจะสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินอย่างมั่นคงถาวร สภาวะด้านการเงินระยะนี้ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านการเงินช่วงกลางปีของชาวลัคนาราศีพิจิกโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงปลายปีนี้ด้านการเงินจะดีขึ้นมากกว่าเดิมชื่อเสียงและอำนาจบารมีด้านการเงินจะมีเป็นอย่างมากเป็นที่นิยมนับถือของผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไป ด้านการเงินจะมั่นคงถาวรและมักมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่บ่อยครั้งช่วงนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากด้านธุรกิจการเงินส่งผลให้มีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งธุรกิจด้านการหมุนเงินจะดำเนินไปอย่างราบรื่นช่วงนี้จะมีกระแสเงินเข้าออกเป็นจำนวนมากอาจทำให้สับสนวุ่นวายอยู่บ้างแต่ถ้าระมัดระวังและควบคุมให้ดี ก็จะผ่านปัญหานี้ได้อย่างไม่ยาก ด้านการเงินระยะนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนหาเงินเก่งและมีโชคช่วยด้านการหาเงินอยู่เสมอๆจะมีเงินเข้ามาหลายรูปแบบ อีกทั้งยังมีรายได้พิเศษด้านการเงินที่นอกเหนือไปจากรายได้หลัก รายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงปลายปีตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวอาทิตย์โคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอังคาร ระยะต้นปีช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนช่วงนี้ธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินการหมุนเงินจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากจะมีธุรกิจด้านการงานหลายรูปแบบเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดเจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีความขยันขันแข็งด้านการงานและมองหาลู่ทางและช่องทางด้านการงานได้เป็นอย่างดี ช่วงต้นปีนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองระยะนี้ด้านการค้าขายและอาชีพการงานด้านต่างๆจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงระยะกลางเดือนมกราถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ช่วงนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากด้านธุรกิจการงานส่งผลให้ได้รับความนิยมเชื่อถือยอมรับในฝีมือด้านการงานทำให้มีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปจนตลอดกลางเดือนเมษายนช่วงนี้ด้านธุรกิจการงานถ้าได้ร่วมลงทุนกับญาติพี่น้องหรือเครือญาติจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีและจะมีงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ ในรูปแบบของการซื้อมาขายไป ตั้งแต่วันที่สิบสี่มีนาคมไปจนถึงวันที่สิบสามเมษายน ระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาพัฒนาด้านการงานและประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนทั่วไป หลังวันที่สิบสามเมษายนไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายน ระยะนี้ด้านการงานอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยและมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้างแต่ก็จะส่งผลประโยชน์ให้สูงอย่างคุ้มค่าในภายหลังสภาวะด้านการงานช่วงกลางเดือนเมษายนถึงสิ้นเดือนเมษายนยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงต้นปี ระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะนี้ดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานยังคงส่งผลดีให้เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องจากปลายเดือนเมษายนหลังวันที่สิบสี่พฤษภาคมไปจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายน ดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพปัตตนิช่วงนี้ด้านการงานจะได้ร่วมลงทุนหรือร่วมมือกันทำมาหากินกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม และจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี อีกทั้งระยะนี้มักจะมีโชคลาภด้านการงานอยู่เสมอๆมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่บ่อยครั้ง ระยะนี้ด้านการงานจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ระยะวันที่สิบห้ามิถุนายนดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพมรณะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเจ้าเรือนมรณะตำแหน่งดาวเกษตรและอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เจ้าเรือนวินาศช่วงนี้ดาวศุกร์เจ้าเรือนวินาศไม่อาจส่งผลร้ายด้านการเป็นเจ้าเรือนวินาศได้ เพราะโคจรสถิตภพมรณะส่งผลดีทำให้เจ้าชะตารอดพ้นจากความวินาศและภัยพิบัติทั้งปวง ระยะนี้ด้านการงานในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมากโชคลาภในธุรกิจด้านการงานมักมีอยู่อย่างเสมอๆช่วงหลังวันที่สิบหกกรกฎาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองทั้งกิจการในประเทศและต่างประเทศ การไปทำงานยังต่างประเทศจะส่งผลดีเป็นอย่างสูง ด้านอาชีพการค้าขายและอาชีพการงานต่างๆจะพัฒนาก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงกลางปีระยะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนสิ้นเดือนธันวาคม ระยะต้นเดือนกันยายน ธุรกิจด้านการงานยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องมาจากเดือนสิงหาคม จนถึงกลางเดือนกันยายน ระยะวันที่สิบเจ็ดกันยายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพลาภะภพวินาศภพตนุและภพกดุมภะ ช่วงที่โคจรสถิตภพลาภะช่วงนี้มักมีโชคลาภด้านธุรกิจการงานผู้ที่คิดลงทุนทำการค้าขายหรือลงทุนในธุรกิจด้านการงานต่างๆช่วงนี้ถ้าได้ลงทุนจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีดังหวัง หลังวันที่สิบเจ็ดตุลาคมไปจนถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายนดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจช่วงนี้ด้านการงานอยู่ในสภาวะที่ตกต่ำลง ความเสียหายด้านการงานและอุปสรรคปัญหายุ่งยากมักจะเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆเพราะดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพวินาศและมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจ การแก้เคล็ดด้านการงานช่วงนี้ถ้าได้ทำงานในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมหรือการไปทำงานยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี หลังวันที่สิบหกพฤศจิกายนไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ด้านการงานระยะนี้จะดีขึ้นเป็นอย่างมากเจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีความขยันขันแข็งด้านการงานจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่หลายรูปแบบ และจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งยังจะมีงานพิเศษที่นอกเหนือไปจากงานหลักระยะนี้อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างเพราะมีงานพิเศษเพิ่มขึ้นแต่ก็จะได้รับรายได้และผลประโยชน์เป็นอย่างสูงในภายหลัง ระยะวันที่สิบหกธันวาคมดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคช่วงนี้ด้านการงานจะดีขึ้นเป็นอย่างมากและมักมีโชคด้านการงานอยู่เสมอๆธุรกิจด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินเช่นการหมุนเงินการเป็นนายทุนด้านการเงินจะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์เป็นอย่างสูง สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิก ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวศุกร์ ระยะวันที่หนึ่งมกราคมต้นเดือนโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนา ระยะต้นปีตั้งแต่เดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนช่วงนี้ดาวแห่งคู่ครองความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับคนโสดถ้าได้พบรักและแต่งงานจะมีทรัพย์สินเงินทองและฐานะอาชีพการงานมั่นคงถาวร แต่ด้านร้ายก็พอมีอยู่บ้าง คิดจะรักใครชอบใครพิจารณาอย่างรอบคอบเพราะผู้ที่จะมาพัวพันในชีวิตรักกับเจ้าชะตามักหวังเงินทองและผลประโยชน์จากเจ้าชะตาแทบทั้งสิ้น สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วถ้าได้ทำงานทำมาหากินร่วมกันจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีชีวิตรักและครอบครัวดำเนินไปอย่างราบรื่น วันที่สองเมษายนไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายน ดาวศุกร์ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพอุตตะ ช่วงนี้คนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีด้านความรักครับ แต่ถ้าคิดจะมีความรักถ้าได้พบรักจะได้พบกับผู้ที่อ่อนวัยกว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเป็นลูกน้องหรือคนที่อยู่ในอุปการะ สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วชีวิตรักและครอบครัวก็ดำเนินไปได้ด้วยดีระยะนี้ผู้ที่ยังไม่มีบุตรธิดาจะได้บุตรธิดาในช่วงนี้ครับสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงต้นปีตั้งแต่เดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะช่วงต้นเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม สำหรับด้านคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ด้านความรักครับส่วนผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักจะมั่นคงถาวรและมักมีโชคด้านความรักอยู่เสมอๆหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมถึงวันที่สิบสี่มิถุนายนดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพปัตตนิมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสและดาวพุธ ระยะนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองถ้าคิดหาใครสักคนมาเป็นคู่ร่วมชีวิตจะได้พบรักแท้คู่บุพเพสันนิวาสถ้าเป็นคนถิ่นฐานเดียวกันจะดีอย่างมากๆถ้าได้แต่งงานแล้วชีวิตรักจะมีฐานะมั่นคงทั้งความเป็นอยู่และอาชีพการงานสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วชีวิตรักครอบครัวจะดีอย่างมากๆจะมีความรักที่ราบรื่นโดยปราศจากอุปสรรคและปัญหาใดๆมากวนใจ หลังวันที่สิบสี่มิถุนายนจนถึงวันที่เก้ากรกฎาคม ระยะนี้คนโสดถ้าคิดจะมีความรักจะได้พบคนที่มีฐานะดีเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติแต่งงานแล้วชีวิตรักจะมั่นคงถาวรเจริญรุ่งเรืองทั้งฐานะความเป็นอยู่และตำแหน่งหน้าที่การงานสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านคู่ครองคนรักก็ยังดำเนินชีวิตรักอย่างมั่นคงถาวรและสดใสหวานชื่นอยู่อย่างต่อเนื่อง วันที่สิบเก้ากรกฎาคมถึงวันที่สองสิงหาคม ดาวศุกร์ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพสุภะ สำหรับคนโสดดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับถ้าคิดจะมีรักจะได้พบกับคนที่มีฐานะเป็นคนใหญ่คนโต ทั้งด้านการเงินและอาชีพการงานเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติจะได้พบเจอในต่างถิ่นแดนไกลหรือในต่างประเทศแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นสามารถตั้งตัวได้และอุดมด้วยโภคทรัพย์ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ระยะนี้ด้านคู่ครองความรักจะสดใสหวานชื่นเป็นอย่างมากและจะมีโอกาสได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศสรุปตลอดช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมสำหรับคนโสดจะโชคดีได้พบรักในช่วงนี้ครับถ้าได้แต่งงานการแต่งงานจะมีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่ออาจเรียกได้ว่าหนูตกถังข้าวสารหรือราชากับยาจกก็เป็นไปได้ครับเพราะคนที่จะได้พบมีฐานะแตกต่างกันมากสำหรับช่วงที่ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพตนุและภพกดุมภะ ด้านคู่ครองความรักสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วจะอยู่ในสภาวะที่ดีสำหรับผู้ที่เคยมีข้อขัดแย้งบาดหมางกันมาครั้งก่อนจะคืนดีกันได้ในช่วงนี้ครับสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดปลายปีนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพุธ ช่วงต้นปีระยะมกราคมไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายนระยะนี้จะมีกระแสเงินเข้ามาหลายรูปแบบการลงทุนหรือการไปทำงานต่างประเทศจะมีโชคและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีหลังวันที่เก้าไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมช่วงนี้ดาวพุธดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน ระยะนี้จะมีโชคลาภด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดการลงทุนในธุรกิจด้านการเงินมักมีโชคอยู่เสมอๆและประสบผลสำเร็จด้านการลงทุนดังหวัง นับว่าเดือนมกราคมนี้ด้านโชคลาภดีอย่างมากๆครับ หลังวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมไปจนถึงวันที่สามมีนาคม ช่วงนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาสื่อสารประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากด้านธุรกิจการงานส่งผลให้มีโชคลาภด้านการงานเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด มิตรสหายพี่น้องจะนำโชคมาให้หรือมีส่วนร่วมทำให้เกิดโชคลาภอีกทั้งหลังวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ถึงวันที่สามมีนาคม ระยะนี้จะมีโชคลาภที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ ญาติพ่อแม่พี่น้องและมิตรสหายคู่ครองคนรักและเพศตรงข้าม จะนำโชคลาภมาให้ ที่มาของโชคลาภส่วนใหญ่มักเกิดจากความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของเจ้าชะตาเองทั้งสิ้น หลังวันที่สามมีนาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนเมษายนดาวพุธดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพปุตตะช่วงนี้จะมีโชคลาภด้านทรัพย์สินเงินทองเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด บุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้ที่อ่อนวัยอ่อนอาวุโสกว่าจะนำโชคลาภมาให้และจะมีโชคจากการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆและประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมทำให้เกิดโชคลาภอยู่เสมอๆข้อควรระวังด้านโชคลาภช่วงนี้โชคลาภที่ได้มาควรเก็บรักษาให้ดีทั้งโชคลาภด้านการเงินและการงานอาจมีผู้ไม่หวังดีสวมรอยฉกฉวยผลประโยชน์ด้านโชคลาภทั้งนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งโชคลาภมีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรดังนั้นพึงระวังไว้บ้างก็ดีครับสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงต้นปีโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะช่วงต้นเดือนด้านโชคลาภยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องมาจากเดือนเมษายน หลังวันที่เจ็ดพฤษภาคมถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม ระยะนี้จะมีโชคลาภที่เกิดจากศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจต่างๆและจะมีโชคลาภที่มาจากด้านคู่ครองความรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามนำมาให้ ระยะนี้ก็เป็นอีกระยะหนึ่งครับที่โชคลาภมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด โชคลาภใหญ่ก็มักจะมีเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ช่วงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพปัตตนิและภพมรณะ ช่วงนี้คู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามจะนำโชคลาภมาให้อยู่เสมอๆช่วงนี้โชคลาภด้านการงานมักจะมีเข้ามาอยู่อย่างตลอดอีกทั้งยังจะมีโชคลาภใหญ่ด้านมรดกพินัยกรรม และโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ หลังวันที่เก้ากรกฎาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ดาวพุธดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพสุภะ ระยะนี้จะมีโชคลาภด้านอสังหาริมทรัพย์ด้านทรัพย์สินเงินทองและโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลอยู่ไม่ขาดโชคลาภใหญ่มักเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม สรุปด้านโชคลาภช่วงกลางปีของชาวลัคนาราศีพิจิกโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะนี้จะมีโชคลาภด้านการงานเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดโชคใหญ่อาจจะต้องมีการรอคอยและใช้ความพยายามอยู่บ้างแต่ก็จะได้มาดังหวังช่วงวันที่สิบเก้ากันยายนถึงวันที่หกตุลาดาวพุธดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพลาภะ ช่วงนี้โชคลาภใหญ่จะเกิดขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้งโชคลาภที่มาจากด้านธุรกิจต่างๆจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ระยะตั้งแต่วันที่หกตุลาคมถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมดาวพุธโคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุข ระยะนี้จะมีโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศช่วงนี้คู่ครองคนรักบุตรบริวารหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามจะนำโชคลาภใหญ่มาให้ สำหรับด้านดาวพุธดาวแห่งโชคลาภที่เป็นทั้งเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนมรณะโคจรสถิตภพวินาศ ทำให้ภพวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้อีกทั้งยังอยู่ร่วมเรือนกับดาวศุกร์เจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรจึงส่งผลดีทำให้รอดพ้นจากภัยพิบัติและความหายนะทั้งปวงและส่งผลดีด้านการเป็นดาวอุจจาภิมุขทำให้โชคลาภใหญ่เกิดขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้ง หลังวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ดาวพุธดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนา ช่วงเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมช่วงนี้ด้านโชคลาภดีอย่างมากๆครับจะมีโชคลาภจากด้านต่างๆเข้ามาอยู่ไม่ขาดทั้งโชคลาภด้านธุรกิจการงานโชคลาภด้านธุรกิจการเงิน และโชคลาภด้านคู่ครองความรัก สภาวะด้านโชคลาภช่วงปลายปีนี้จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงปลายปีตั้งแต่เดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ